ครับ สวัสดีชาวอาร์ตละวาดทุกคนนะครับผม รายการนี้ก็จะเป็นรายการอาร์ตละวาดนะครับ ที่จะ บอกเล่าเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับคอนเทนต์ของศิลปะ นะครับผม ซึ่งสมุดสเก็ตเนี่ยก็ยังทำอยู่นะ คอนเทนต์สถาปัตย์เนี่ย แต่เราจะแยกอีก part หนึ่งเป็น part ของศิลปะนะครับผม ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้เราได้ทำของภาพโมนาลิซาไปแล้ว คราวนี้นะครับเราจะมาเล่า 10 เรื่องราวของ The Scream ที่คุณอาจยังไม่เคยรู้ นะครับผม มาที่เรื่องราวแรกกันเลยนะครับผม The Scream เป็นผลงานของเอ็ดเวิร์ด มุงค์นะครับ เอ็ดเวิร์ด เอ็ดวาร์ด หรือเอ็ดแวดก็ แล้วแต่จะเรียกแล้วกันนะครับ ซึ่งเขาเป็นจิตรกรชาวนอร์เวย์ ภาพนี้วาดในปีคศ 1893 นะครับผม มาที่เรื่องราวต่อไป ภาพนี้นะครับ เขาได้วาดไว้ 4 ภาพด้วยกัน ซึ่งเป็นภาพวาดสีน้ำมัน สีฝุ่น เทมเพรา และสีชอล์กบนกระดาษแข็ง ภาพนี้มีหลายเวอร์ชั่นเลย นะครับผม เรื่องราวที่ 3 ครับ เขาวาดขึ้นในช่วงที่เขาไปเยี่ยมน้องสาว ผู้ป่วยเป็นโรคอารมณ์สองขั้ว ซึ่งเขาเองก็เผชิญกับความผิดปกติทางจิตมาตลอดทั้งชีวิตเลย เรื่องราวที่ 4 เขาได้เล่าว่า ผมกำลังเดินไปตามถนนกับเพื่อน2คน ตอนนั้นดวงอาทิตย์กำลังตกดิน ทันใดนั้นท้องฟ้าก็เปลี่ยนเป็นสีแดงฉาน ผมหยุด รู้สึกหมดแรงและพิงตัวกับราวกั้น มันเหมือนมีเลือดและเปลวไฟลอยอยู่เหนือฟยอร์ดและเมืองที่ผมอยู่ เพื่อนผมเดินจากไปแล้วแต่ผมยังอยู่ตรงนั้น ตัวสั่นเทาด้วยความวิตก และรู้สึกได้ถึงเสียงกรีดร้องที่ดังมาจากสภาพแวดล้อมเหล่านั้น เนี่ยครับ ก็คือสรุปง่ายๆเลยคือภาพนี้มาจาก ภาพในหัวของเขาเนี่ยแหละ ซึ่งไม่รู้ว่ามันเป็นจริงไหมนะครับ แต่คนอื่นคือเดินปกติเลย นะครับ ที่แบบท้องฟ้าดูวิปริตแปรปรวนนะครับ แล้วเขาก็ตกใจมาก ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นอาการทางจิตของเขาหรือเปล่านะครับผม เรื่องราวที่ 5 คนในภาพเนี่ยมีการคาดเดาว่าเขาได้แรงบันดาลใจมาจากมัมมี่เปรู ซึ่งมันจะบิดเบี้ยวหน่อยแหละ หน้าตาบิดเบี้ยวแบบในภาพเลย เรื่องราวที่ 6 มีอีกข้อสันนิษฐานว่ามันเกิดจากความวิตกกังวลของเขาเกี่ยวกับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่รวดเร็วในยุคนั้น จึงวาดออกมาเป็นหลอดไฟของโทมัสเอดิสัน โอ้นี่ก็เป็นการสันนิษฐานที่ ไปอีกแนวเลยนะครับผม ก็ เพื่อนๆคิดว่าอันไหนเป็นข้อสันนิษฐานที่แท้จริง ก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับผม เรื่องราวที่ 7 ท้องฟ้าสีแดงวิปลาสนั้น คาดเดาว่าเป็นผลกระทบจากการปะทุของภูเขาไฟกรากาตัวในประเทศอินโดนีเซีย ที่ทำให้ท้องฟ้ายามเย็นของซีกโลกตะวันตกกลายเป็นสีแดงจัดอยู่นานหลายเดือน ก็คือน่าจะเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินั่นเองนะครับผม เรื่องราวที่ 8 อีกทฤษฎีบอกว่า ท้องฟ้าที่ดูเป็นคลื่นหลากสีนั้นคือเมฆสีมุก ซึ่งเกิดจากการเลี้ยวเบนของแสง จนปรากฏเป็นสีรุ้งนั่นเอง โอ้มันก็เป็นไปได้หลายอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาไฟหรือเมฆสีรุ้งก็ตาม เรื่องราวที่ 8 สถานที่ในภาพคือเนินเขาเอเกอร์บาที่มองลงไปเห็นออสโลและฟยอร์ดเรื่องราวสุดท้ายครับ ปัจจุบันภาพนี้ได้รับการจัดแสดงอยู่ที่หอศิลป์แห่งชาติในกรุงออสโล ประเทศนอร์เวย์ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเรื่องราวของภาพชื่อดังที่หลายคนน่าจะคุ้นตากันเนาะ ในภาพ The Scream ภาพนี้นะครับผม ก็ถ้าอยากจะชมเรื่องราวของ ศิลปะอีกนะครับ ก็กด Subscribe ที่ช่องของเราเลยนะ แล้วก็มีแฟนเพจอาร์ตละวาดนะครับ เดี๋ยวจะมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ในคลิปหน้า จะเป็นเรื่องราวศิลปะอะไรนั้น ก็ติดตามกันได้นะครับผม